สวัสดีครับอยู่กับช่องพี่นนท์รถดั้มซิ่งนะครับ ตอนนี้เราก็มาดู คันนี้ทำเองนะครับนี่ เดี๋ยวจะถ่ายนิดนึง ตาผมทำเอง นิสสันอะไรนี่พี่เต็ม
คนเทีย
ฟอนเทียวะ
น่าจะ มั้ง
อู้ เนี่ยดูอ่ะอยากจะยกดัมมากเลยแต่ไม่รู้ว่า มันต้องเปิดกุญแจหรือว่ายังไงไหม
มาไม่ตรงกับวันตายอยู่
วิทอะไรอ๋อ วิทเพลง อันนี้ที่ยกดัม ยกได้เดี๋ยวเรามาดูช่วงล่างดัมกันครับ เนี่ย เป็นรีโมทยกนะครับ เอาละ น่าจะล็อกท้ายไว้มั้งเนาะ เป็นไงพี่แต้ม ถือว่า
ได้อยู่
เชื่อมเต็มหมดเลยนี่ ดูการวางนะครับ นี่เป็นน่าจะเป็นกระบอกตันหนึ่งมั้งเนาะ ตันเดียว ถือว่าเนาะ ฝีมือเนาะ วันนี้ไม่เคยแกไม่เคยทำรถดำเลยเนาะ แต่ดูแกทำได้ว่ะโอ้ ยอมเลยอ่ะ แกเห็นแกไปดูมาบ้างแล้วแกก็ทำตาม อันนี้ก็ฝานี้มันไม่ใช่ฝาว่าอันนี้นะครับเป็นฝาพับเนาะ ซื้อฝาพับมาเสานี้ก็น่าจะเสาทำเองหรือเปล่าเนี่ย ทำเองไหมพี่แต้ม แล้วดูครับโป๊แบบ อันนี้ลุงกับตาผมทำนะครับ ดูครับ เนี่ย <laughs> เปิดลงกึ่งต่อรถดำเองเลยครับ ดูการวางดัมการวางอะไรครับ ช่วงล่าง โอ้ปากนกแก้วไม่ได้ใส่สมพอแต่มันยังไม่เปิด อันนี้เอาไว้ขนโม่ปูนเพราะว่าบ้านนี้บ้านผมทำธุรกิจแบบ โม่ปูนเนาะนายยุ้ยใช่ไหม รับซื้อรับขาย
รับเทิร์นทุกอย่าง
สวยดีนะครับ แจ๋วเลย ขายโม่มือสองรับซ่อมโม่ รับซื้อโม่เก่า โอ้วิ่งข้าวสบายรถนี้ ขายไหมนี่ ไม่ขาย
ใครจะขายบ้าบอก
เอาเผื่อ
ส่งโม่อะไร
มีคนอยากซื้อก็ขายไหม
ไม่ขายหรอก
แล้วนี่มันคืออะไรนี่ปั๊มเนี่ยเปล่าเนาะ ปั๊มไฮดรอลิกหรือว่าอะไร กล่องนั่งเนาะ อ้าวแล้วปั๊มไฮดรอลิกมันอยู่ตรงไหน
นี่ตัวปั่นมัน
ไหน อ้าวแล้วน้ำมันนะ
ไม่รู้เนี่ยสายไฟ
น้ำมันมันเข้าทางไหน
เดี๋ยว สายไฟลงไปนี่ลงไปนี่อ๋อนี่สายไฟวนมานี่คืนนน
อ๋อ เข้าแล้วเอ้า แล้วไฮดรอลิกมันขึ้นได้ไงนี่มันปั่นตรงไหน
น่าจะ เดี๋ยวเปิดฝากระโปรงดิใช่กันมาตั้งถังไว้ข้างหน้า
ใช่ไหม หมกวะสายหมก เปิดตรงไหนล่ะบัดนี้ ไม่มีกุญแจนะครับมันน่าสตาร์ทให้ดู มีอะไรบ้าง ก็เดิมๆ สันเครื่องสวยเลยอะ
น่าอยู่ใต้เบาะ เฮ้ย
ตัวปั่นนะ ยี่ไม่แล้ว ไม่คือแบบ อ๋อนี่ไง นี่
อันนี้สายไฟ
สายน้ำมันหรือเปล่านี่ สายน้ำมันนี่อยู่ในรถนี่แหละปั๊มอ่ะ
นี่ไง
ไหน
กดไหนเนี่ย นี่ไง
โอ้ วางวางปั๊มไว้ข้างในเว้ย แน่นอนละ <laughs> ปกติเขาจะวางเนาะข้างหลังนู้นเนาะ วันนี้วางในหัวเก๋งเลยครับ นี่อะไร โอ้วัยรุ่นมาดิ สุดจัดดู ต่อเองนะครับนี่ อุ้ยเดี๋ยวให้พ่อรถดำมาต่อเนาะ <laughs> เนี่ย ดูทรงอ่ะสวยมากเลยไปเดี๋ยวล้ำลงก่อนเดี๋ยวจะกลับแล้ว ใช้รีโมทนะ ถือว่ายังไม่ล้าสมัย ทุกวันนี้เขาไปเป็นไอ้ไร้สายแล้ว อันนี้รีโมท อันนี้ลง เดี๋ยว อันนี้ขึ้นนะครับ นี่ลง ว่าอยู่ปั๊มอยู่ตรงไหนปั๊มอยู่ในหัวเก๋งเลยครับ โอ้ อันนี้ไว้ ข้างใน มีเครื่องเสียงด้วย ดู สุดจัดอิหลีตี อันนี้น่าจะเป็นกล่องควบคุมหรือเปล่าไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ
ล้างเครื่องมือหรือเปล่า
เก็บสีแบบดู ปกติมันจะไม่มีปิดตรงนี้แต่อันนี้ก็ทำปิดคิดว่าซื้อมานั่นนี่นะยุ้ย
ซื้ออะไรซื้อแต่หัว
ไม่ตอนแรกอะเนาะเห็นอย่างเงี้ยสวยมากเลยคิดว่าซื้อมาแบบจากพวกอู่ต่ออะไรเงี้ย อันนี้ทำสีใหม่หมดเลยเหรอ ตอนแรกซื้อมาสีอะไร
ไม่รู้ยังไม่เคยเห็นเลยนะเขามาทำไม่ได้ดูไม่ได้อะไรนะ
อ้าว อ๋อ
เขาทำกันสองคนงานงาน
ทรงอ่ะ เดี๋ยววันหลังผมจะมา ขับนะครับ ขับให้ดู นี่เราเอาออกไปเอาไปซ่อมเดี๋ยวไปไว้บ้านให้เต็ม เฮ้ยไว้ในบ้านนะพี่เดี๋ยวมันหาย
เออ
เดี๋ยวทำในบ้านพี่น่ะแบบวัยรุ่นแบบลองรถทำตอนคืนเลย เนาะทำตอนคืนเนี่ยไม่หลับไม่นอนครับทำแต่รถ
ดี
เดี๋ยวก็นี่เดี๋ยวผมจะรีวิวให้ดู สวนนี้แบบปิดเลยไม่มีใครมองเห็นครับจากข้างนอก นี่ก็เป็นแบบเหมือนแบบ เขาเรียกว่าอะไรนะ แบบ โกดังแล้วเนาะ
โกดังเก็บโม่
แต่อยู่นี่ไม่ค่อยได้เก็บแล้วจะไปเก็บไว้เลี่ยงเมือง
เอาโม่ไปเลี่ยงเมืองหมดแล้ว
นี่ที่นั่งเล่น
เองไม่ไปรีวิวเลี่ยงเมืองต่อหรอส่วนอันนี้เสร็จเองก็ไปรีวิวนี่
มันผ่านทางนั้นอยู่แล้วเดี๋ยวแวะแป๊บนึง
เออโม่เมื่ออะไรอยู่นั่น
ไป
ไปไปถอยไปเดี๋ยวนะไอ้ล็อกประตูให้กุญแจเหรอ
ล็อกประตู กุญแจอะไรอยู่กับอันนั้นแหละครับ
เออไปถอยไปเดี๋ยวนะล็อกให้ นะ
อะไรถ่ายรูปก่อน ถ่ายรูปรถ
นี่ถูกใจรถเนาะ ขับไปด้วยได้ไหม
อ้าวก็ คิดว่าแม่คิดว่าซื้อมานะนี่ตอนแรก
เอ๊ะ นะ
เห็นมันสวยอ่ะก็เลยคิดว่าซื้อมา ที่ไหนได้ทำเอง ไม่ได้มานานแล้วไม่ค่อยเห็นเลยครับ โอ้เดี๋ยวเพื่อนมันโทรมา ฮัลโหล รถเอ็งเห็นฝาเสื้อฝารถเขาไหมหรือว่ามันอยู่ไหน บอกเขาเอารถมาเขามาเอารถเนี่ย แต่ไม่เห็นชุดสีข้างเหรอ เห็นแค่รถแล้วก็ มีแค่คาบูแต่ไม่มีเสื้อฝามีแค่แคร้งล่าง เนี่ยรถอยู่บ้านนี่มาเอาอยู่ที่เมืองนี่ บอกเข้าไปเอาบอก เออ ข้อก็อยู่นั่นใช่ไหม แกจะให้ไหม เออเดี๋ยวเข้าไปเอา เออ
เออ
เอาอย่างนี้อยู่ตรงแถวบ้านช่างอะไรนะ ที่พี่ว่าพี่ไปเนี่ยเข้าไมโครโอเคครับเดี๋ยวคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับนี่ไปแล้วครับ
เออ